อกุสลาธัมมา อัพยากตาธัมมา กตเม ธัมมา กุสลา ยัสมิง สมเย มาวจรัง กุสลัง จิตตัง อุปปันนัง โหติ โสมนัสสะสหคตัง ญาณสัมปยุตตัง รูปารามณัง วา สัททา มนัง วา คันธารามณัง วา รสารามณัง วา โผฏฐัพพา มนัง วา ธัมมารามณัง วา ยังยัง วา ปนาราปตัสมิง สมัย ภาโส โหติ อวิกเขโป โหติ เยวา ปนะตัสมิง สมเย อาทิปติจจสมุปปันนา อรูปิโน ธัมมา อิเม มากุสลา ปัญจขันธา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขัน สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ ตัตถะ กตโม ปะขันโธ ยังกิญจิ รูปัง อตีตานาคตปัจจุปันนัง อัจฉังตัง วา พหิทธาวา โอฬาริกัง วา สุขุมัง วา หี วา ปณีตัง วา ยัง ทูเร วา สันติเก วา ตะเท กัจฉัง อภิโยหิตวา อภิสังขิปิตวา อะยัง วุจจติ ปะขันโธ สังคโห อสังคโห สังคหิเตนะ อสังคหิตัง อสังคหิเตนะ สังคหิเตนะ สังคหิตัง อสังคหิเตนะ อสังคหิตัง สัมปโยโค วิปโยโค สัมปโยเตนะ วิปโยตัง วิปโยเตนะ ปโยตัง อสังคหิตัง ชะปัญญาติโย ขันธปัญญาติ อายตนะปัญญาติ ธาตุปัญญาติ สัจจะญาติ อินทรียปัญญาติ บุคคลปัญญาติ กิตตาวตาบุคคลานัง บุคคลาญาติ สมยวิมุตโต อสมยวิมุตโต กุปปธัมโม อกุปปโม ปริหานธัมโม อปริหานธัมโม เจตนาคัพโพ อนุรักโพ ปุถุชโน โคตรภู ภโย ปะระโต อภโย ปะระโต ภัพพาคมโน อภัพพา นิยโต อนิยโต ปฏิปันนโก ผเลทิโต อะระหา อะระหะตายะ ปฏิปันโน บุคคโล อุปลัพพติสัจฉิกัตตปรมาเถนะติ อามันตาโย สัจฉิโท ปรมาโท ตโต โส บุคคโล อุปลัพพติสัจฉิกัตตปรมานาติ นะเหวัง วัตตะเพ อาชานาหิ หิงคะหัง หัญจิ บุคคโล อุปลัพพติ จิกัตตปรมาเถนะ เตนะ วะตะเร วัตตะเพ โย สัตโท ปรมาโท ตโต โส บุคคโล อุปลัพพติสัจฉิกัตตปรมาเถนะติ มิจฉา เย เกจิ กุสลา ธัมมา สัพเพ เต กุสลมูลา เยวา ปะนะ กุสลมูลา สัพเพ เต ธัมมา กุสลา เย ธัมมา สัพเพ เต กุสลมูเลนะ เอกมูลา เยวา ปะนะ กุสลมูเลนะ เอกมูลา สัพเพ เต ธัมมา กุสลา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญจโย นิสสยปัจจโย อุปนิสสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจ อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัต วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย 接着请大家接受祝福，把功德回向给我们过世的历代祖先以及亲戚朋友。ลำดับต่อไปให้พวกเราตั้งใจรับพรพระ และอุทิศบุญกุศลนี้ถึงกับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นลำดับสืบต่อไป ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิเม อากาสิเม ญาติมิตตา สะขา จะเม ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิรุณหัง วา โสโก วา ยะ วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวันติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังฆามิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา หุลา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุทัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ 请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบ กราบ กราบ
今天护持回向功德的功德主名单如下：江丽玲大德、赵尔章大德、朱慧芳大德、赵俊腾大德、侯君健大德、李丽云大德、周景雀大德、周振华大德、周威甫大德、周俊廷大德、刘秋不媚大德、刘德清大德、黄碧珠大德、刘义轩大德、刘彦霖大德、谢修平大德、释光明法师、莫关瑞兰大德、莫少文大德、莫少白大德、钟真莹大德、莫匪大德、高希礼全家及高宅地基主、陈嘉玲大德、黄慧清大德与黄伯嘉大德、李金汉大德、李文丽大德、简菊大德、李佩芬大德、李启贤大德、宋明硕大德、赵凤金全家、陈彦斌大德、陈昭义大德、陈蔡静慧大德、陈娟娟大德、林冠南大德。
เจ้าภาพผู้ร่วมบุญพิธีปุพพเพตพลีมีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ กัลยาณมิตรสุขเกษมไมตรีจิตสุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรนันทนาเทียนเมธากุล กัลยาณมิตรเล็กตาคง กัลยาณมิตรครอบครัวกิติภูมิวงศ์ยนต์สุวรรณ กัลยาณมิตรจันทิพาหลิน กัลยาณมิตรสือห่วงแซ่แต้ กัลยาณมิตรคอจิวแซ่ตั้ง กัลยาณมิตรจันยาคล่องแคล่วพร้อมครอบครัวและกัลยาณมิตรน้าเกสรวังมะนาว
今天的超度法会已圆满结束，请各位大德互相随喜功德。
พิธีปุพพเพตพลีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ
稍后6点半，若哪位大德方便，可以一起来诵念转法轮经。
อีกสักครู่ในเวลา 18:30 น.มีกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักร ท่านใดสะดวกเรียนเชิญสวดมนต์ร่วมกันค่ะ
接着就请大家把心安放在舒服点上，然后就忆念今天所修的功德。刚才大家来听。